คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
วันนี้เรามาที่ไหนกันต่อ
ตลาดน้ำต้นจามจุรี
ต้นจามจุรีด้วยที่ไหนคะเพชรบุรีเหรอ
เพชรบุรีครับผม
นี่ค่ะกระแตพามากินขนมจีนที่ตลาดจามจุรีนะคะ ดูผักดูผัก นี่อะไรอะผักอะไรรู้เปล่าที่หยิบมาเนี่ย
หญ้า
ฮะ
หญ้า
กินหญ้าเหรอ
อืม
กินหญ้าเหรอ
หญ้า
กินบ่อยเหรอ
โอ้ยเขาให้กิน
<laughs> ขนมจีนนะคะ
เขาบอกว่ามึงโง่นะมึงกินหญ้าปะ
ตั้งใจกินจัง
วัวแก่กินหญ้าอ่อน
เหรอ
เสียงดินเนาะ
แกะขนมจีนกระยะงาบหิวเหรอ
จริงนะหิวจริงนะนะหิวจริงทำไมมันฝนจะตกใช่ไหมมัน
เออเหมือนขมุมขมัวไงก็ไม่รู้อะ
มันอบอบอ้าว
ตก
พอแล้วเราไปแข่งอาจารย์ก็อากาศดี
แต่มันฝนจะตก ที่ไหน
ที่เราไปแล้วเป็นไงมันไม่มีลมอ่ะอบ ย่ามันแก่
เออ
มีอ่อนกว่านี้อีกนะแทงขึ้นมาก็
ต่อหน้าต่อตาเมียเลยนะเนี่ย
พี่นุ้ย
เออ
กินหญ้าไหม
ไม่กินหญ้าแก่
หญ้าแก่
<laughs> งับ ขายจานเท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบ
อืม เขาใช้แบบจานสังกะสีด้วยนะ
มันมองน่ากินตรงจาน
นี่ถุงก็ถุงกระดาษเนาะ อันนี้ก็เป็นใบตองนะคะ
ลดโลกร้อน
ไหนได้อะไรมา ซื้ออะไรมาแหวน
ทำไงแล้วมันทำ
แหวนอะไร มันทำไงได้
หมุนได้
อ่า
ไม่ต้องไปหลอกเด็ก
ใส่ไปโรงเรียนไม่ได้นะคะ
ใช่ต้องเอาออกหมดเลย
เดี๋ยวกูจะขอไปใส่
หนู
ร้านบ้านขนมทิติรัตน์ขนมกวนนะคะ ที่ตลาด
มาซื้อกะหรี่
ว่าไง ซื้ออะไรนะ
ซื้อกะหรี่
สลีชอบกินเหรอ
กะหรี่
ชอบกินใช่ไหมชอบกินกะหรี่เหรอ
นั่นไปซื้อที่กิโลหนึ่ง
เป็นไง
โอ้โหหมด
ซื้อไปซื้อที่นู่นมาแพงใช่ไหม
แพง
โหเด้ง
เท่าไหร่
เท่าไหร่
เด้งฮะ
ตัวเท่าไหร่กะลี
มา
วิวไม่อำนวย
มีไซส์เปล่าพี่ นี่งานทองเหลืองนะคะ ก็งาน handmade สองแม่ลูกเขาชอบ
ก็ใช่
มาเล่นน้ำไหนกันเนี่ย
โฮมเตย์ทำเสือ
อ๋อ
ไหนโดดดิ
ไม่โดดแล้ว
น้ำน้ำจะเคลื่อน อุ้ยอุ้ยเบรกทัน
ลงเรือ
จากเดินเล่นที่ตลาดริมน้ำจามจุรี พวกเราก็มาเล่นน้ำที่บ้านถ้ำเสือรีสอร์ท ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ
เอาแล้วครับ ตอนนี้ครับไอ้เขียวกับไอ้แดงกำลังฟัดกันใหญ่เลยครับ ใครจะชนะครับ เอาเร็วเร็วเร็วสู้เร็วฟังไอ้เขียวสู้ฟังไอ้เขียวสู้เร็ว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 
เออ
น้ำน้ำจะเขื่อนแก่งกระจานปล่อยมานะ น้ำเย็นมาก
เย็นเจี๊ยบ
ดูหัวดิ ดูหัวดิ
เย็นไหมคะ หนูทราย
เย็นดีค่ะ
ค่ะ
หล่อลื่นเหรอ เมื่อกี้เนี้ย หล่อลื่นนะ
อากาศ
เนิร์ดทำไรอะ มึงจะชนะเมียได้ยังไง
นี่นี่มาเลยกอนั้นอะเลี้ยวมาเลยลูก เลี้ยวมาตรงนี้เลยลูก
แนว แนว แนวหันมาดิทำอะไรอะ เอาอีกแล้วครับ เรือออกอีกแล้วครับ มีเรือออกแล้วครับ ไม่ต้องเช่าครับ เรือออกแล้ว
เอาแล้ว จะขาดใจแล้ว
สู้ๆสู้ๆพายล่ะไม้พายล่ะเอาทำไมมันอยู่หลังหลังรถแกล่ะ
อยู่หลังรถไม่ได้เอาลงไง
เออ เออ นะครับ เดอะแก๊งมา เล่นน้ำนะคะ เล่นน้ำต่อ
ทายดูหลานๆนะ รถรถไฟบ๊อบ อ๋อ เราต้องลงไปดูหลาน
ไอ้น็อตปล่อยนู้นเลย
มึงเอาลูกกูไปไหน
แก่งกระจาน
มึงเอาพาลูกกูไปไหน
ไอ้น็อตเขาเป็นไต่เรือนะ
เอาข้างใน
ลากเรือนะ
ไปเปล่า ระวังไปเปล่า ได้รอได้
พายเองก็ได้
อย่าเลี้ยงแต่น็อตตี
ให้ลุงน็อตไปรอก่อน เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนรออย่าพึ่งอย่าพึ่ง จะติดหัวไหมนะตรงสะพานอะ แล้วนั่นแหละพายพายวันพาย พายพายออกแรงเร็วออกแรง
เอาดิเอาดิเอาดิโถลงได้โถไม่ฟังหรอก
มันไม่เดี๋ยวก่อนเป่าเรือเพิ่มก่อน
ไม่ฟังหรอก
อุ้ยมีเป่า มีเป่าลม มีเป่าลมระหว่างทางด้วย
พี่โอ๊ตไม่มาด้วย
ดูดู ดูใช้ปากเป่าด้วย
No, no, no.
ตาย มาไม่
ทำไมอ่ะ อยู่ไม่ไม่อยากเล่นน้ำอ่ะ
แต่อยากลงน้ำไม่บอกวะ
เออ
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
โอ้ยเขาเอาอุ้ยหล่อลื่นอุ้ยหล่อลื่น
อะไรอ่ะ
ครับสามหนุ่มนะครับ จะ ไปลงเรือ จากต้นน้ำทางนู้นลอยคอมา
ยังไม่ทันจะออกเลย
ไหนอะ
นู่น
พายหลุดทำไงอะ
แล้วทำไมอะไปแค่สามคน
ไอ้เหี้ยพายนู่น
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเรือ
เลยเหรอ
เราจะให้กูขึ้นกูยังไม่รู้จะขึ้นตรงไหน
เดี๋ยวจะตกน้ำ
ไปไหนไปกัน
เจ็บปะ
ถ้ามันเรือ โถ่เฮ้ยเป็นภาระ
น้อทำไมปลาไม่ปล่อยให้เรือมันปลิวมา
มาแล้วมาแล้วเอ้าหุยออกเสียงเชียร์เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเล่เฮ้ย
แล้วไหนไม้พายอยู่ไหนเนี่ย
คุณเตเป็นภาระยืนอยู่ด้านหน้า
อ๋อได้แล้ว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 
เอาเอาเอา
เฮ้ยโดนโดนเขา
ชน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 
ชนเขา
ชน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 
ไอ้พายคนละข้างเด้ พายคนละข้างโอ้โหแต่ภาระชิบหายเลย เอาให้เข้านะ
แค่นี้ยังแน่นเลยพี่มีที่วางให้ผมอีกไหมเนี่ย
เอ็งเอ็งดูดิ
มีที่ว่างอีกไหมคะ
นั่ง เอ็งดูนั่งสามคนแล้วดูไทยแม่งพายคนเดียวเลย
นี่จะเอาไหม
ไอ้แต่ไม่ทำอะไรเลย
เอาไม่เข้าข้างนอกเลยออกข้างนอกเลย
ลองกลับไหมอะ
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวโทรมาแล้วกัน
ปล่อยให้น้ำพัดดิ
พายพายขึ้นพายขึ้นมาพายขึ้นมา เออ ตลาดไอ้แต่ก็ช่วยพี่ไถพายดิ
ป้าให้น้ำมันพัด
ขึ้นตรงตลาดอะน้ำนิ่งเองขึ้นได้ตรงตลาดจามจุรี
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันพายออกไปได้ด้วย มันพายออกไปได้โอ้ยเรือจมเรือจม นั่งให้ balance กันหน่อย
ไอ้แต่ภาระชัดๆ
ไอออกนอกเลย
เอาเข้าข้างๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวตรงนู้นน่ะน้ำนิ่งตรงไอ้ได้นะโชคดี
ก็ออกตรงกลางด้วย
มึงเข้าข้างหน่อย ไหวไหมล่ะดูดูดูพี่แนท
ทำไม
แล้วทำไมไม่เข้าข้างอ่ะ
เราจะไปไหนอะไอ้โหตรงตลาดได้ใช่ไหม
ใช่ใช่มันไปอยู่ข้างหน้าตลาดได้ตลาดน้ำนิ่ง
อ๋อ ไปไหนกันหนูหนู ไปไหน แต่ทำไมแต่ไม่ช่วยพี่ไทยเลยอ่ะ อ๋อท่านแม่ทัพ
เขาบอกลายอย่างเดียว
อ๋อบอกลาย
ไม่ปวดเยี่ยวไม่ใช่เหรอ
ฉี่เลย
อุ้ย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 นอนหลับอุ้ยอุ้ย
อุ้ยสบายจังเลยอุ้ยสบาย โหเราสงสารป้า
สงสาร
ไป ยก ไป
ยก
ยก
ไป
ไป ยก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ยกไป
เดี๋ยวอันนี้มันคว่ำคว่ำถ่ายแล้ว
ลุงแต่เป็นเป็นหอบอยู่ไม่ค่อยสบาย
หอมไม่พอโดนแกล้ง น่าสงสารชีวิต
ดูตรงผมนี่ ไม่ ไอ้ทีอ่ะ
เขาคิดว่าตัวเองหล่อ
เรารอยังผมมาใครจะทนไว้เรา
ใครก็ไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอาให้พี่แนทจับนู่นวานลุงแต่จะดึง
ไม่ไม่ดึง
แต่กี่ก้าวดี
อย่ามาดูถูกคนอย่างวิไทยนะ
กี่ก้าวล่วง
ก้าวเดียวก็ล่วง
เอาพี่ให้สองก้าวอะ
แค่ไม่ทันก้าวอีกอะ
หนึ่งหนึ่งนะนะหนึ่งสองสาม กี่ก้าวแล้วหนึ่งก้าวเออหนึ่งก้าว
แต่ไปเดินดิ ได้กี่ก้าว แต่ไปเดินได้กี่ก้าว แต่ใช้หัวเดินเลย